เมื่อสักครู่สะดุดไปนะครับ ขอกลับมาครับ เมื่อสักครู่พูดถึงว่ามันเป็นเรื่องตลกร้ายของประชาคมโลก ที่ สหรัฐครั้งหนึ่งเนี่ยเคยเป็นพระเอกเรื่องการค้าเสรี วันนี้กลับกลายเป็นคนปิดกั้นการค้าเสรี ขณะที่จีนซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นคอมมิวนิสต์สุดๆ ล้อมคอกตัวเองไม่คบกับใคร วันนี้สีจิ้นผิงประธานาธิบดีจีน บอกว่าจีนจะเป็นหัวหอกในการให้มีการค้าเสรีทั่วโลก ช่องว่างของความเป็นผู้นำโลกที่ทรัมป์ทำให้เกิดขึ้นเพราะตัวเองถอยออกมา แล้วนโยบายชาตินิยม America First ของตัวเองเนี่ย ช่องว่างนี้อยู่ดีๆก็เปิดให้กับจีน ซึ่งกำลังต้องการบทบาทระดับโลกเนี่ยเข้ามาสวมอย่างสบายสบายเลยครับ ฉะนั้นมีคนบอก แซวครับบอกว่า สิ่งที่ทรัมป์บอกว่า make America great again เนี่ยความจริงในเนื้อหาแล้วเนี่ยคือ make China great again ครับ คือทำให้จีนซึ่งถูกอเมริกาบดบังในบทบาทระดับโลกมาช้านานเนี่ยบัดนี้ทรัมป์ make China great again ทำให้จีนยิ่งใหญ่ที่สุดอีกครั้งหนึ่งครับ นี่คือประเด็นใหญ่ที่ผมคิดว่าพวกเราที่อยู่ในประเทศไทยจะต้องติดตามอย่างใกล้ชิดและจะต้อง เอาข้อมูลหลายอย่าง ส่วนหนึ่งนั้นผมก็จะช่วยหาข้อมูลมาเล่าให้ฟังมาวิเคราะห์ให้ฟัง และมาเรียงลำดับให้ฟังครับว่าเขาทำอะไรที่ไหนกันอย่างไร ถ้าหากทรัมป์ทำอย่างที่เขาพูดกับเพื่อนบ้านก่อนคือเม็กซิโกบอกว่าฉันจะสร้างกำแพงละ และไอ้กำแพงที่สร้างเนี่ยเธอต้องเป็นคนออกตังค์ พอเม็กซิโกบอกว่าไม่เอาฉันไม่ออกตังค์ทรัมป์ก็บอกว่าไม่เป็นไร แต่ฉันสร้างก่อน ฉันสร้างเสร็จแล้วฉันจะหาทางให้เธอคือเม็กซิโกต้องเป็นคนออกเงิน เม็กซิโกบอก no way เป็นไปไม่ได้ ก็กำแพงนี่ฉันไม่ได้ต้องการ คุณไม่ได้ปรึกษาหารือกับใครเลยอยู่ดีๆ คุณจะสร้างกำแพง คุณก็ออกตังค์เองสิ คนอเมริกันก็ไม่ยอมแน่นอนที่จะควักกระเป๋าจ่ายภาษีตัวเองเพื่อไปสร้างกำแพง ฉะนั้นทรัมป์ก็ต้องหาวิธีการให้คนอเมริกันยอมรับก็คือว่าไม่เป็นไร สร้างไปก่อน แล้วฉันจะไปเก็บตังค์กับเม็กซิโกทีหลัง ร้อนเลยครับ เมื่อวานนี้ครับ อดีตประธานาธิบดีเม็กซิโก ที่ชื่อวินเซนต์ฟ็อกซ์คนนี้แรงด้วยครับ และพูดจาก็โผงผางไม่แพ้ทรัมป์แหละ ให้สัมภาษณ์ CNN บอกว่าถ้าทรัมป์เก็บภาษีสินค้าเม็กซิโกเข้าสหรัฐ 20%เพื่อเอาไปสร้างกำแพงแล้วก็ ขอให้ทำจริงเถอะ ให้มันรู้ไปเลย นี่คือคำประกาศจากอดีตผู้นำเม็กซิโก และเราพร้อมสำหรับสงครามการค้ากับสหรัฐ ประโยคนี้ไม่ได้ยินมานานแล้วนะครับ และการเป็นเพื่อนบ้านกันก็ไม่ควรจะทะเลาะเบาะแว้งกันถึงขนาดนี้ และสงครามการค้าถ้าจะเกิดเนี่ยมันเกิดจากทรัมป์เป็นคนริเริ่ม มันไม่ได้เกิดจากว่ามีการเจรจากันตกลงกันไม่ได้ แล้วก็ต่างคนต่างยืนยันในสิทธิของตัวเอง แล้วก็เกิดสงครามการค้า คนก็เป็นห่วง เพราะว่าการที่อเมริกาไปจัดการกับเม็กซิโกอย่างนี้เนี่ยเท่ากับเป็นการรังแก เป็นการสร้างบรรยากาศที่ไม่เป็นมิตร และเป็นการส่อส่งสัญญาณว่าจากนี้ไปทรัมป์จะทำอย่างนี้กับประเทศอื่นๆด้วยหรือเปล่า ถึงแม้ว่าทรัมป์เคยบอกในการให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์อเมริกาในช่วงก่อนเลือกตั้งเนี่ย I don't care about Mexico ซึ่งประโยคนี้ก็ไม่ควรพูดอยู่แล้วครับ ฉันไม่แคร์เม็กซิโก ถึงแม้ว่าเม็กซิโกเศรษฐกิจจะเป็นเพียง1 ใน 10ของอเมริกา ถึงแม้ว่าทรัมป์จะบอกว่าคนเม็กซิโกที่เข้ามาส่วนหนึ่งเป็นอาชญากรค้ายาเสพติด แต่นั่นก็เป็นปัญหาที่ต้องช่วยกันแก้ทั้งสองประเทศ ไม่ใช่ด้วยการสร้างกำแพง ทำให้เราคิดถึงกำแพงเบอร์ลิน กำแพงเบอร์ลินเป็นการแบ่งแยกระหว่างโลกเสรีกับโลกคอมมิวนิสต์ที่เยอรมัน หลายสิบปีที่เกิดความตึงเครียดที่เกิดสงครามเย็น และทำให้โลกทั้งโลกจะต้องเผชิญหน้ากันตลอดเวลา แต่กรณีกำแพงเม็กซิโกนี่เป็นการกระทำของผู้นำสหรัฐแต่เพียงผู้เดียว เป็นการทำเพราะว่าต้องการที่จะแสดงแสนยานุภาพ ฉันใหญ่ ทำไม ฉันทำยังไงก็ได้ คุณสาโรธบอกว่าแปลกใจเรื่องโรลส์รอยนายกประยุทธ์เงียบ แปลกใจ นายกประยุทธ์บอกแล้วครับว่าเรื่องนี้ต้องให้หน่วยงานเกี่ยวข้องปปช.การบินไทยปตท.ก็สอบสวนไปก่อน รัฐบาลยังไม่ได้เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ก็แน่นอนครับ นายกประยุทธ์อยู่เฉยๆไม่ได้แน่คำถามจะต้องไปที่นายกประยุทธ์และนายกประยุทธ์ก็จะต้องติดตามถามไถ่เพราะเรื่องนี้กระทบภาพลักษณ์ของประเทศไทย นี่ล่าสุดที่จัดลำดับใช่ไหมครับ ประเทศไทยเราตกอันดับไปแล้วครับ เรื่องภาพลักษณ์คอร์รัปชัน ก็มีคำชี้แจงออกมาจากรัฐบาลว่ามันมีหลายดัชนี มันมีอย่างน้อย 4-5 สำนักที่ทำเรื่องนี้ มีบวกบ้างลบบ้าง แต่เฉลี่ยแล้วก็ยอมรับรัฐบาลยอมรับว่าเราหดตัวลงในเรื่องภาพลักษณ์เรื่องนี้ก็จะต้องว่ากันต่อไป พวกเรานี่แหละครับ สนทนากันในสภากาแฟตอนเช้าตื่นขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์ไม่ว่าวันทำงานปกตินะครับ ว่างๆ เปิดมือถือทิ้งเอาไว้ จะทำอะไรอยู่กินกาแฟอ่านหนังสือพิมพ์ นั่งอยู่ในรถไปส่งลูก ร่วมกันในสภากาแฟ ผมอยากให้ทุกท่านได้ร่วมแสดงความคิดเห็น ได้บอกกล่าวติดตามข่าวสารและบอกว่าเรื่องนี้สำคัญ เรื่องนี้ผมดิฉันสนใจเพราะเป็นประเด็นที่น่าติดตาม และดิฉันหรือข้าพเจ้าผมมีความคิดเห็นอย่างนี้ พอเราแลกเปลี่ยนกันเนี่ยมันจะกลายเป็นพลังได้ครับ ไม่จำเป็นต้องรอให้สื่อหลัก มาสัมภาษณ์เราหรือไปเขียนก่อน ผมเชื่อว่า ประชาธิปไตยของไทย และประเด็นเรื่อง ความขัดแย้งในสังคมเราจะลดน้อยถอยลงถ้าหากเราเปิดใจกันเปิดเวทีกันและมาบอกกล่าวไม่เห็นด้วยกันธรรมดาครับไม่เป็นไรเลยครับแต่จำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องมีเวทีสนทนาโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook Live นี่เปิดแล้วนี่ครับฉะนั้นผมก็อาสามาเป็นคนกลางประสานแล้วก็เอาข่าวหลักๆที่ผมติดตามสนใจในฐานะเป็นนักข่าวมาเล่ามาวิเคราะห์และมาคุยข่าวกับ ผู้ที่มาร่วมใน Facebook Live ผมช่วยกันแชร์นะครับช่วยกันไลค์เพื่อว่าจะเป็นชุมชนที่จะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่าน คุณสุประสานบอกว่าตำรวจไม่ปฏิรูปบ้างหรือครับนี่แหละครับ เรื่องนี้ทุกคนจะต้องช่วยกันกดดันเพราะว่ารัฐบาลคสช.เขาเข้ามาตอนใหม่ๆเขาบอกว่าเขาจะปฏิรูปตำรวจด้วยตอนหลังก็แผ่วๆไป แผ่วๆไปครับเราจะให้แผ่วไม่ได้ครับ คุณเบียร์บอกว่ากระตุกนิดๆใช่ครับนี่ผมเข้ามาช่วง2แล้วนะครับเมื่อสักครู่พูดไปได้สักประมาณ30นาทีก็สะดุดตอนนี้ผมกลับเข้ามาเป็นช่วงที่2คุณสุทินบอกอยู่นิวยอร์กติดตามข่าวทางนี้ตลอดครับคุณสุทินอยู่นิวยอร์กเป็นยังไง คุณทรัมป์ เขาทำให้ชาวนิวยอร์กเขาผิดหวังหรือว่าได้ใจยังไงเขียนเข้ามาหน่อยคุณสุทินอยู่ใกล้ๆกับเพื่อนๆนิวยอร์กเนี่ยคิดว่าอย่างไร คุณกฤษบอกว่าเห็นด้วยกับวิธีการครับสภากาแฟที่ว่าเนี่ยมันเปิดไม่ได้สมัยก่อนเพราะเทคโนโลยีไม่ให้แต่พอมี Facebook Live อย่างนี้มีโซเชียลมีเดียอย่างนี้ผมก็เชื่อว่าเราอยู่ที่ไหนอย่างที่ผมบอกสุทธิชัย live เนี่ย คือโครงการของผมเลยครับสุทธิชัย live anytime anywhere แปลว่าที่ไหนก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้ตั้งวงสนทนาพูดคุยกัน ผมในฐานะคนข่าวละก็จะรวบรวมประสานจับประเด็นเรียบเรียง และวิเคราะห์ให้ฟังแต่เจ้าของประเทศ คือพวกเราครับที่ต้องมาร่วมกันทำฉะนั้นขอให้ช่วยกันเข้ามา ช่วงเช้าและช่วงค่ำๆผมก็จะวิเคราะห์ประเด็นที่ผมคิดว่าน่าสนใจเพื่อที่จะได้แบ่งปันข้อมูลข่าวสารกันครับ เช้านี้เช้าวันเสาร์ครับ ซินเจียอยู่อีซิงนี้หัวชัยด้วยครับ และขอให้เป็น วัน ครอบครัววันที่มานั่งพูดจาแลกเปลี่ยนสร้างความอบอุ่นให้กับคนในครอบครัวติดตามข่าวสารทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดยิ้มแย้มเอาไว้นะครับอากาศดีมากเลยครับเช้าวันนี้ทุกแห่งทั่วประเทศที่รายงานเข้ามาเช้าวันนี้นี่ก็ทำให้พวกเรา รู้จักกันดีขึ้นเขียนเข้ามานะครับ และถ้าวันไหนมีเบอร์โทรศัพท์ที่บางท่านอาจจะสามารถส่งเสียงส่งภาพสดเข้ามาร่วมสนทนาได้ส่งเบอร์มาครับผมจะใช้มือถืออีกเครื่องหนึ่งวางเทียบเคียงกันนี่แหละครับเพื่อจะได้พูดคุยกัน แลกเปลี่ยนกันเป็นเวทีประชาชนจริงๆครับใช้เป็นประโยชน์ครับคุณ ทิติวุฒิใช่ไหมครับช่วยบอกว่าภาษาไทยอ่านว่ายังไงวิสคอนซิน ชัดมากขอบคุณครับอเมริกาชัดมากแต่ในไทยนี่บางคนบอกยังสะดุดอยู่นะครับ คุณณัฐนนท์บอกผมมองว่า US ทำแบบนี้หมายความว่าต้องการดึงโรงงานเข้าไปเป็นฐานผลิตที่โน่นแทนที่จะเป็นการนำเข้าใช่ไหมใช่เลยครับ แต่ว่าต้องวิเคราะห์แล้วก็ว่างๆมาคุยกันผมเชื่อว่าท่านผู้ที่ติดตามอยู่เนี่ยสามารถวิเคราะห์ได้หลายคนเลยครับผมเห็นชื่อเพื่อนผมหลายคนที่เก่งๆเรื่องนี้จะวิเคราะห์ให้ฟังได้ ถ้าทรัมป์ย้ายฐานการผลิตกลับไปในอเมริกาหมดจากจีนจากเอเชียจากไทยจากอินเดียจากทุกแห่งเนี่ย เชื่อหรือครับว่าเศรษฐกิจอเมริกาจะดีขึ้นเชื่อหรือครับว่าคนอเมริกันจะไม่ต้องซื้อของแพงขึ้นเชื่อหรือครับว่าจะหาคนทำงานแรงงานที่พร้อมจะทำเหมือนกับเด็กขยันของจีน คนที่ฟิต มีประสิทธิภาพและพร้อมจะทำงานหนักๆเนี่ยอย่างคนในเอเชีย ผมว่าไม่ง่ายนะครับ ฉะนั้นทรัมป์ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองว่านโยบายนี้ทำโดยไม่มีข้อยกเว้นทำโดยจะเป็นการเหวี่ยงแหไปหมดเลยเนี่ยน่าจะยากแต่เขายังไม่ยอมรับอยู่ ฉะนั้นต้องดูว่าทรัมป์จะออกมาทำตามทิศทางการหาเสียงได้จริงหรือไม่และจะเจอแรงต่อต้านจากทั้งในประเทศและทั่วโลกอย่างไร คุณสุกัญญาอยู่เยอรมันครับบอกว่าชัดมากนี่แคนาดาก็ชัดเยอรมันก็ชัดอเมริกาก็ชัด ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาร่วมเช้าวันนี้ครับ ขอให้มีความสุขในช่วงเสาร์อาทิตย์นี้พรุ่งนี้เจอกัน บอกกล่าวส่งข่าวต่อไปให้เพื่อนๆด้วยว่าลองมาฟังดูสิและมาร่วมสนทนาสิสภากาแฟ Facebook Live สุทธิชัยหยุ่น Live นี่มันเป็นยังไงกันแน่ขอให้คนไทยและทั่วโลกร่วมกันมาตั้งวงสนทนากัน ผมเชื่อครับว่าจะช่วยครับผมเชื่อว่าจะทำให้ผู้ที่เกี่ยวข้องผู้มีอำนาจและเพื่อนร่วมชาติเราร่วมกันฟังสร้างให้เกิดพลังเสียงของประชาชนอย่างแท้จริงครับวันนี้ลาไปก่อนครับกาแฟชาอาหารเช้าอร่อยๆนะครับอากาศเย็นอย่างนี้ออกไปเดินข้างนอกบ้างครับเดี๋ยวผมก็จะออกไปเดินแล้วครับแล้วก็จะฟังเพลงฟังข่าวและจะคิดถึงทุกคนที่เข้ามาร่วมใน Facebook Live ทุกวันเช้าและเย็นครับคุณสุทินบอกคนอเมริกาคนขาวกับคนดำไม่สู้งานครับ ไปไม่ไหวแน่ๆนี่ไงช่วยกันออกมาวิเคราะห์ไปพูดคุยคุณสุทินอยู่นิวยอร์กใช่ไหมครับไปพูดคุยกับคนอเมริกันคนข้างๆแล้วมาเล่าให้เราฟังเพราะคนไทยต้องการที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างให้เกิดพลังแห่งความคิดเห็นของประชาชน ลาไปก่อนครับสวัสดีครับแล้วชักชวนให้คนอื่นไปดูคลิปย้อนหลังและคืนนี้ 3 ทุ่มผมวิเคราะห์เรื่องที่น่าสนใจมากๆหลายเรื่องพรุ่งนี้เช้าวันอาทิตย์ 7:30 น.ผมจะดูครับว่าจะมีคนเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนมาร่วมตั้งวงกันโดยใช้โซเชียลมีเดีย สวัสดีครับ